สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้กลับมาพบกับกลับผมเฮียจุกคนดีคนเดิมกันอีกแล้วจ้าฮู้ฮู้จุกรูว้าว <laughs> ดีดดีดเหลือเกินวันนี้โอเควันนี้ก็มาพบกับกระผมเฮียจุกก็เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากคอนเทนต์เกมสล็อตนะจ๊ะอ่าและแน่นอนวันนี้เราอยู่กับ เว็บ DUCKBET กันอีกเช่นเคยนะครับผม แหม วันนี้คอนเทนต์เราจะมาปั่นเกมกันอีกเช่นเคยนะครับผม อ่าแต่วันนี้จะแปลกหน่อยนะจ๊ะ ซึ่งปกติเราจะเป็น signature ของ อ่าช่องเรานะ จะเป็นเกม Fortune Tiger หรือเกมน้องเสือเรานะครับผม แต่วันนี้เราจะมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ มาเป็นเกม นี่ครับผม Rooster Rumble นะครับผม อ่า เดี๋ยวเราจะลองเล่นเกมนี้กันในช่วงนี้นะครับผม อ่า ก็จะเป็นเสือหลบไปไก่กำลังมานะช่วงช่วงนี้นะ <laughs> เอาโอเคครับผม อย่างว่าอย่างนั้นอย่างนี้ก็ let's go ไปลองกันเลยน้องไก่นะผม เกมนี้เป็นเกมที่ เป็นเกมใหม่ของค่าย PG อยู่เหมือนกันนะเกมนี้ อ่า ถ้าผมจะไม่ผิดนะ แต่มันจะมีเกมใหม่กว่านี้อีกที่ออกออกเพิ่งออกมาใหม่เลย จะเป็นเกมคล้ายๆ พับ จี อ่ะ ถ้าใครเคยเล่นนะ แต่สำหรับผม อ่า เกมนี้ก็ถือยังถือว่าใหม่อยู่นะ เพราะผมไม่ค่อยได้เล่นเขานะครับผม อ่า เดี๋ยววันนี้จะมาลองกันดูว่า ถ้าเทียบกันกับเสือแล้วเขาจะเป็นยังไงกันนะ อ่า let's go อ่า โอเค น้องไก่นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตปิดเพลงนะ เดี๋ยวมันสวนกันนะครับผม โอเค อ่า เต็มไปเลย วันนี้เรามีเงินมาอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน นะจ๊ะ ทุนของเรามาอยู่ประมาณนี้ สี่หมื่นสองร้อย นะ ไม่รู้ว่าจะรุ่งหรือจะร่วง แต่เราขออันดับแรกเลยเรา อ่า ทำแบบที่เราเคยทำกันมาตลอดนะครับผม เปิดเทอร์โบแล้วก็หมุนไปร้อยครั้งนะจ๊ะ อ่า ผมตีคร่าวๆไป สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อย นะ วันนี้ดูดิกำไรหรือจะขาดทุนนะจ๊ะ ช่วงนี้แบบเสือเอาไม่อยู่จริงๆ เกลือยับยับ <laughs> ขาดทุนแบบรัวๆเลย แต่แปลกที่เกมอื่นบางทีก็ ไม่ขาดทุนนะ แต่เสือช่วงนี้ขาดทุนไม่รู้เป็นไร มันเป็นช่วงหรือเปล่า โอ้โห เป็นไงล่ะ พูดถึงปุ๊บปุ๊บก็มาเป็นไงล่ะ ไอ้หนู เอาเรื่องอยู่นะ ทำไปเล่นไป เมื่อกี้น่ะ เป็นร้อยเลย แตกเต็มช่องอ่ะ เอามา มาเรื่อยๆเลย มา นั่นแหละครับผม จัดมาเด้อจัดมา ยังไงซิ ยังไงพ่อหนุ่ม ขอแบบหนักๆตะกี้ เออนั่น อย่ามาแล้วหายอย่ามาแล้วหายเออ มาเลยมาเลย นะอุตส่าห์หนีเสือ อุตส่าห์หนีเสือมาเจอเธอนะจ๊ะเนี่ย นะน้องไก่นะน้องไก่ ถ้าใครสนใจเล่นก็สามารถมาเล่นด้วยกันได้นะครับผมที่เว็บ DUCKBET นะ อ่า อ่ะเฮ้ย ยังไงเว็บนี้บอกเลยว่าเขาจ่ายจริงแน่นอนครับผมไม่ว่าคุณจะได้กำไรหรือขาดทุนนะจ่ายเต็มแน่ๆไม่มีหักเปอร์เซ็นต์ไม่มีอ่าหักอะไรนะครับผม เออนะแถมยังมีโปรโมชั่นดีๆอีกมากมายรอคุณอยู่นะครับผมช่วงนี้ ซึ่งสามารถสอบถามไปใน ไลน์ แอดได้นะครับผมผมขึ้นมาให้แล้วด้านล่างซ้ายนะจ๊ะผมสีเขียวๆนะกำลังเด้งๆอยู่นะ ถ้าใครสนอ่ามาอีกแล้วเต็มหน้าจอนะ เฮ้ยใช้ได้อยู่ ไป ถ้าใครสนใจอยากมาเล่นด้วยกันก็สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ แอดเลยนะครับผม บอกเลยว่าเว็บนี้ไม่มีโกงไม่มีล็อกยูทแน่นอนจ้า เป็นหนึ่งในเว็บไทยที่แบบ ทำมาได้มาตรฐานมากเลยนะ ช่วงนี้ผมติดกัน ระนาวเลยนะ เออนั่น อือหือจัดมาแจ๋วนั่นแหละ เอาเรื่องเว้ยเอาเรื่อง มายังไงซิ เออน่ะน้องไก่นะครับผม มามาเรื่อยๆเลย เราจะปั่นไปเรื่อยๆนะครับผม อ่ะฮะ ไหนดู ยังไงอ่าไก่มาเออ scatter มาอีกสักตัว วันนี้เราจะตามหา scatter กันด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าจะมาให้หรือเปล่านะเอ้ยเก้านะ scatter scatter come on man คูณสามแล้วเด้อจังหวะนี้ ยังไงยังไงเออเออเอออู้เออจุกอย่างแรง <laughs> ไม่มานะผม scatter สามตัวนะ ไปเลย เอ้ยได้เอ้ยได้อือหือ ยังไงสิ อ้าวหายาวแล้วเออ อ่าฮะแจ๋ว แจ่มกูด เยี่ยมจ้าเยี่ยมเยี่ยม อ่าฮะยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ของจริง บิ๊กวินนะจ๊ะโอ้โห เพลงโคตรเร้าอ่ะ ยังกับมวยเควัน นี่ตีไก่หรือมวยเควันครับผมเพลงเร้าขนาดนี้เออนะ อ่าฮะ อุ้ยเอาเรื่องว่ะ อ่า ได้เท่าทุนแล้วว่ะเมื่อกี้ <laughs> ยังไง ยังไงซิหายเงียบหายเงียบหายเงียบนะเรา อ่า คูณเปล่าไม่คูณนะ อ่าฮะยังไง scatter อีกหนึ่งตัวครับผม จังหวะนี้แหละ มันต้องเข้าแล้วไหม ไหนไหน เปา <laughs> เกิน เอ้ย ทิ้งทวนเหรอไม่เป็นไรครับผมเรา วันนี้เราจะหา scatter นะจ๊ะ ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่า ภาวนาให้มาเถอะ <laughs> อย่าเกลือเลยจ้ะ ช่วงนี้แบบเกลือเกลือบ่อยแล้วบ่อยเกินเออน่ะ แจ๋ว มาเลยลูกเพีย นั่นแหละ ยังไงยังไง จัดมาครับผมเอ้ย โอ้ย อ่าฮะเจเต็ม stream นะจ๊ะ ไม่ไหลด้วย จะร้องไห้ วันนี้ scatter แบบจะมาแหละไม่มาแหละสองรอบแล้วอะ อ่าฮะ เอ้ย เราต้องตามหา scatter ครับผมวันนี้ โอ้ยน่าจะสลับที่กันไก่เมื่อกี้ อ่า อ่าฮะเคมาไม่มา ลองเรียกลองเรียกทีไรไม่มาทุกทีนะผม ยังไงซิ อือฮึอ่าฮะ แย่แมน ลงมาเรื่อยๆลงมาสิ ลงมาอีก ลงมาอีก ยังไง อ้าวหายเลยหายยาวๆเอ้ยเมื่อกี้ เมื่อกี้กระพือปีกเมื่อกี้กระพือปีก ยังไง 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 เอ้ย อะจ๊ะจ๊ะมีกระพือปีกมีกระพือปีก ไม่มานะครับผม โหจะมาไม่ scatter จะล่อไปสองร้อยหมุนแล้วอะ <laughs> ตายแล้วตายแล้ว วันนี้เอามันนะครับผม เอามันนะจ๊ะ เน้นเอามันอย่างเดียว ตีไก่ก็ต้องเชียร์ให้มันนะครับผม ส่วนลุ่งหรือล่วงนี่ก็ค่อยว่ากันอีกที เอ้ยไหน แตกบ่อยๆให้ตื่นเต้นหน่อยก็ได้ จะสองร้อยแล้วพ่อหนุ่ม ยังไง ยังไงเกมนี้ไม่มีซื้อ scatter หรือ ฟรีสปิน นะครับผมจะใช้ดวงล้วนๆเลยครับ บอกเลย ยังไงซิ เจมา อะไรต่อ K ครับผม โอ้ยสิบน่าจะลงอืม ไงสิ ไงสิ ไหนดูไก่ขาวนะครับผม ไก่ขาวไก่แดงนี่จ่ายเท่ากันนะถ้าจะไม่ผิดใช่ไหม น่าจะเท่ากันแหละเออ ไก่ไหนก็มาจังหวะนี้ เออนะ จะไก่ไหนก็มา อะไรครับผมไก่แดงนะ ไอ้แดงมันเป็นนักสู้ <laughs> เอ้ย ยังไงสิ ไก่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 นะเอ้ยวายไก่ขาวไม่วง โหยน่าจะลงไปแถวหนึ่งว่ะ อ่าฮะ ไงสิ เออเฮ้ย เราจะปึ๊บอืม นั่นแหละ เราจะปึ๊บเอ้ยไม่มี ไอ จะร้องไห้อีกหนึ่งตัว one more one more scatter หลวงพ่อต้องเข้าแล้วจังหวะนี้อ้อยไม่เข้านะครับผม จะร้องไห้ อ่าฮะ แย่แย่ โอ้โห เออไม่ยอมเราไม่ยอมครับผม รอไปสองร้อยกว่าแล้ววันนี้ <laughs> ตายแล้ว อ่า อ่าฮะ นั่นแหละพ่อหนุ่ม เอาให้ชื่นใจหน่อย เอาให้ชื่นใจหน่อย เอ้ย นี่ถ้าสามร้อยหมุนไม่เข้า scatter เนี่ยผมเลิกแล้วนะ <laughs> มันเกินไปแล้วนะ มันเกินไปแล้วนะครับผมเอ้ยไก่แดงไก่ขาวนะ อ่าฮะ ไปต่อไปต่อลูกไปต่อเลย ไอเอ้ย scatter มาจังหวะนี้มึงต้องมาแล้วมึงต้องมาให้กูแล้ว หลายรอบแล้วนะ แหมทวงทีไรไม่เคยมานะจ๊ะ ไต่แล้วต่อไปนี้เราจะไม่ทวงนะครับผมเราจะลุ้นเอาอย่างเดียวเอ้ยนั่น เราจะเน้นลุ้นนะครับผมไม่เน้นทวงนะ มาเออ อ่าฮะ ไปตีต่อไป ตีไปเลยตีตีตีเข้าไป จิกงอนมัน ไปต่อไปต่อจ้าไปต่อ ไปต่อไปต่อไปอีก ไปอีกไปอีกหายาวเขาเนี่ย <laughs> ไต่เหลวไต่เหลว โอ้ยหายาวจริงว่ะทุกคน ล่อไปสิบหมุนแล้วอะไม่เกิดอะไรขึ้นเลยอะเออ ยังไง อ่ะฮะโอ้โหไปสักไกลเลยวาย จะบ้าหรือเปล่าไปไกลขนาดนี้ใครจะถึง <laughs> ยังไง แล้วจะปึ๊บ เอาเฮือ เอาเอาให้ครบสามร้อยไปเลยไหนๆก็ไหนๆแล้ว นี่คือถ้าไม่ได้ scatter นี่คือ ลาก่อนนะครับผมเออโอ้ยพูดปุ๊บมาปั๊บอะไรกันวันนี้ โอ้โหตามหาสนานในสุดก็มาจนได้นะครับผม เอาเว้ยเอาเว้ย มาดิพ่อหนุ่ม จัดหนักๆให้พ่อหน่อยเร็วลูก เออฮะ เฮ้ยอะไรครับเนี่ย อ่าฮะ เออน่ะ ตีเข้าไปอีกตีไปเรื่อยๆเออตีเข้าไปอีก ตีอีกดิ ไหนตีอีกดิเออนั่นน่ะ ตีอีก ตีอีกนั่นแหละ ตีไปเรื่อยๆเลยลูก ตีไป เอาให้แหกไปเลยลูกนั่นแหละ เอาให้แหกไปเลยนั่นแหละแก๋ว แก๋วครับผม ตีแหกไป โอ้ไม่แหกนะครับ หืมโคตรมัน <laughs> เดือดตี เออไปก็วีนเว้ย ย่า เออน่ะ super mega นะผมโหดนตรีโคตรเล้าอ่ะอย่างมันบอกเลย แปดร้อยเออ เออมันต้องจังสี ทิ้งทวนจังสี เออนั่นน่ะ ได้พันอยู่นะ อ่า ไหนกันไหนไหนแล้วเออให้หมดไปเลยแล้วกัน ให้หมดสามร้อยไปเลยรู้เรื่องนะจ๊ะ ไปอยู่สักไก่วาย วันนี้ก็ success แล้วนะเรามาตามหา scatter มันก็มาให้เราแล้วนะ <laughs> เอ้ย ถือว่าภารกิจสำเร็จนะครับผมวันนี้มาอู้เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยยังไงสิ นะฮะ ไปเลยลูกไปเลย เออฮือ นั่นแหละแจ๋ว อ่าครับผม นี่หมดนี้ก็ขอไปแล้วนะผมให้มันครบสามร้อย scatter แล้วก็มาแล้วนะ ไม่มีอะไร ค้างคาใจแล้วนะสำหรับรอบนี้นะ ยังไงอ่าไปต่อจ้าไปอืม ยี่สิบสี่หมุนนะ รู้เรื่องกันไปนะครับผม เอาเว้ยเอาเว้ย เอาละเว้ยเอาละวาเอาละเว้ยเอาละวาจะกระปืดเออนั่น เอาละเว้ยเอาละวาเอาละเว้ย ยังไงสิ จะปุ๊บจะกึกตุ้ยอืมนึกว่าจะมาแบบส่งท้ายให้หวือหวาสักหน่อย โหไปอยู่สักไกลเอ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่ มาครับผมอันนี้ก็ไกลอีกแล้วเออแต่ยังได้อยู่ โอ้มาแต่ออกแต่ไกลๆเว้ยเฮ้ย ไงสิ อ่าฮะ ยังไง เล่นเอามันนะครับผมวันนี้เล่นเอามันอย่างเดียวเออเด้อ ไม่แตกถึงสามนะ เอ้ย อีกนิดเดียวนะ อ่าฮะ อ้าว โอ้โหมาครับผม scatter เข้าอือหือสี่ตัว เรียบร้อยนอนนอนึกหนักนึกนึกอือหือมาส่งท้ายบ่นี่ เรียบร้อยนะครับผม เอาเว้ยเอาเว้ยส่งท้ายเรียบร้อยนะจ๊ะสิบฟรีสปิน ไอ้ หนักหนักลูกหนักหนักโอเคถือว่า success เป็นอย่างยิ่งนะครับผมวันนี้นึกว่าจะมารอบเดียวโอ้มาสักสองเลยนะ เอาเรื่องเอาเรื่อง อ่าคูณไปจ้าเออนะอย่าหยุดนะอย่าหยุดนะ หยุดสังงั้น <laughs> ลืมไปไม่ทักไม่ท้วงไม่เอาไม่เอา อ่าฮะ อือหือ ไปโลด ตื้อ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  โหอะไรวะเนี่ย เออยังได้อยู่ ยังได้อยู่ <laughs> ยังอุตส่าห์ได้อยู่นะครับผม โอเค เรียบร้อยนะผมตัวทเวน ก็เอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ยไม่ขาดทุนเว้ยไม่ขาดทุนเว้ยรอบนี้ได้กำไร <laughs> โอ้ยนึกว่าจะเกลือซะแล้ว เอ๋ ดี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  อ่าแจ๋ว อืมโห เรียบร้อยครับผมมีทิ้งทวนโอเคครับผมเอาเป็นว่า อ่า success นะวันนี้สำเร็จไปได้ด้วยดีภารกิจของเราตามหา scatter นะผมโหตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้ซะละล่อไปสักสามร้อยหมุนเลย <laughs> แต่ก็ดีเขาให้มา scatter มาตั้งสองรอบนะผม โอเค รู้เรื่องนะจ๊ะวันนี้ก็ไม่ได้ขาดทุนนะครับผมแถมได้กำไรมาด้วยประมาณห้าร้อยนะโดยสังเขปนะครับผม โอเค ยังไงวันนี้กระผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับใครที่อยากตามมาเล่นเห็นผมเล่นแล้วแบบเฮ้ยแม่งโคตรมันเลยอะไรแบบนี้สามารถตามมาเล่นได้นะผมที่เว็บ DUCKBET นะลองเข้ามาคุยกันได้นะผมที่ ไลน์แอดด้านล่างที่ผมอ่าทิ้งไว้ให้นะครับผมสีเขียวๆนะด้านล่างซ้ายนะจ๊ะ ถ้าใครเหงาทักมาคุยกันได้นะครับผมไม่กัดนะ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ไปจริงๆแล้วนะ ขอตัวลาไปก่อนครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คอนเทนต์หน้าจ้า สวัสดีครับ Yeah.